ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ผมเนโคสและนี่คือเกม Tensura King of Monster ครับ ทุกคนครับ ผมขอบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่มีตัดต่อ เย่ใช่แล้วเพราะว่าคนตัดต่อมันขี้เกียจนั่นเองโอเคแต่อันนั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรของเราครับนะไม่ใช่ปัญหาอีกแล้ว เพราะว่าวันนี้เนี่ยคือผมสงสัยว่าเมื่อวานเนี่ยผมสุ่มได้ Diablo SS ในตู้นี้ แล้วผมคือสงสัยว่าเนี่ยมันต้องสุ่มกี่ครั้งถึงจะได้ SS ในตู้สุ่มต่างโลก ผมเลยคิดว่าวันนี้เนี่ยจะมาทดลองให้ดูนะครับ ว่า 142 รอบเนี่ยมันจะพอไหมสำหรับตู้สุ่มต่างโลกตู้นี้ ถ้าเริ่มแล้วก็อย่ารอช้าครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า มา 10 รอบแรก มาแล้วมาแล้ว เป็นพิธีรีตอง ฟูบน้ำโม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  โอ้โห ไม่ออกครับ ข้ามครับ โอเค ไม่ออกอีก10รอบ อันนี้แบบรีบๆ ก็เป็น20รอบแล้วนะ20รอบจะได้ไหมเอ่ย ข้าม โอเค20รอบก็ยังไม่ได้นะครับ30รอบ30รอบจะได้ไหม30รอบก็ไม่ได้40รอบ40รอบไปเลย40รอบ40รอบแล้วนะครับ40รอบ โอ้โห40รอบยังไม่ได้50รอบ50รอบจะได้หรือเปล่า50รอบจะได้หรือเปล่า โอ้
今回は何としても活躍し、目立たねばなりません。
ชีออนออก S นะครับ 50รอบแล้วยังไม่ได้โอเคเราไม่อยากได้ S แต่เราอยากได้ SS ซึ่ง SS ที่ผมอยากได้ก็คือมิลิมแล้วก็ชิสุโอเค ไป50รอบแล้วนะต่อไปก็60รอบ ปับ โอ้โหยังไม่ได้อีก70รอบ ฟุบ โอ้โหยังไม่ออก80รอบ โอ้โหยังไม่ออก80รอบ80รอบแล้วนะครับยังไม่ออก ผมคิดว่า มันต้องเกลือมากแน่ๆเลยตัวนี้แต่ก็80รอบแล้วยังไม่ออกเราก็ต่อเลยครับ90รอบ90รอบจะออกไหม คลิปนี้ไม่มีตัดต่อก็อาจจะพูดแบบติดๆขัดๆนิดนึงนะครับ90รอบไม่ออก100รอบออกไหม100รอบออกไหม100รอบ ไม่ออกเค็มจัดๆผมขอบอกกันนะครับว่าก่อนที่ผมจะทำคลิปนี้เนี่ยคือผมสุ่มได้เดียโบมาแล้วแล้วผมยังไม่ได้กดอีกรอบเลยคือสุ่มได้เดียโบตอนที่ได้49รอบ แล้วคือผมยังไม่ได้กดเพิ่มเลยหลังจากนั้นผมเลยนับ1ตั้งแต่การสุ่มครั้งนี้นะครับ อันนี้ก็เท่าไหร่ละอันนี้ก็100รอบแล้วโอ้โห100รอบ100รอบยังไม่ได้110ไป100รอบไม่ได้ก็110รอบ110รอบ หวังว่าจะได้นะ110รอบ110รอบ พูดมาไหม
はい、何なりとお申し付けください。
ชูนาเอสไม่อยากได้โว้ยอยากได้มีลิมกับชิซู SS แต่ก็ได้ก็ดีนะ นะ เราลองเปลี่ยนบรรยากาศเป็นสุ่ม รอบละครั้งก่อนแล้วกันนี่เท่าไหร่ละ110รอบแล้ว111รอบ111รอบจะได้ไหม ฟุ๊บ โอ้โหไม่ได้112รอบ ไปเลย112รอบ112รอบจะได้ไหมจะได้ไหม ขอได้เถอะขอได้เถอะ โอ้โห ขนาดนี้112รอบยังไม่ได้ครับ112รอบไม่ได้112รอบไม่ได้122รอบไป122รอบจะได้ไหม อ้าว122 132 132 132รอบแล้วนะเฮ้ย132รอบแล้วนะเฮ้ยยังไม่ออก132รอบยังไม่ออก ทุกคนครับครั้งสุดท้ายละ ครั้งสุดท้าย142อันที่เก็บมาอย่างยากลำบาก บูชาแต่ตู้นี้ได้ S 2ตัว ขอ SS หน่อยเถอะ SS ชิสุหรือมิริมก็ได้ มา โอ้โห ทุกคนครับผมขอสรุปเลยนะครับว่า ถ้าคุณมีหนังสือม่วงเนี่ย142เล่มคุณก็ไม่สามารถสุ่มได้ พูดง่ายก็คือว่า142รอบเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ SS น่าจะได้ยากกว่านี้แต่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวถ้าผมได้ SS เมื่อไหร่เนี่ยผมจะเอาไปแปะไว้ที่เม้นด้านล่างนะครับว่าต้องสุ่มกี่รอบถึงจะได้แล้วก็บางคนก็อาจจะสุ่มได้ต่างกันนะเพราะว่าบางคนอาจจะโชคดีต่างกัน หรือว่ามันล็อกวะถ้ามันล็อกก็เดี๋ยวบอกแล้วกันตอนนี้ผมสุ่มไป142รอบแล้วยังไม่ได้เลยเดี๋ยว ผมจะแปะไว้ที่เม้นนะอันนี้บอกแล้วว่ากี่รอบถึงจะได้ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับเวลาด้วยนะครับว่าผมจะมาแปะตอนไหนเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเก็บไอ้สมุดม่วงเนี่ยนิดนึง ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับแล้วก็กดแชร์ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย